มาพี่น้องมื้อนี้ต้มไก่
เตรียมเกือบ
เตรียมเกลือมื้อนี้โอ้โห
โอ
โอ้โหอิหยังอันนี้
้เฮียเฮียเฮีย
โอ้ บอกว่าท่านได้ว่าให้หลับตา ท่านผู้ชมเลยบ่ทันมีโอกาสได้หลับตาเลย
ว่าเป็นตะคิดแต่น้อง หืม
บ่ทานมันหนุนซื่อ
บ่มันเป็นตะคิดแต่ลุง
ทานมันหนุนซื่อพอดีทานกำลังใส่เมื่อกี้ โอ้ บักขาม ต้มไก่ใส่บักขามสูตรโบราณเด้อบานเด้อตะไคร้ใบมะกรูดครบเสร็จ
มื้อนี้กะเพราก็ดึงน้ำมันใส่รถ
นี่ นี่กะเพรามีเบิดนี่ โอ้ยปลูกนี่บอกคันปลูกไว้มันง่ายตัว
อันนี้
โอ้น่ะเต็มเลย คนปูพญานาคบ่ได้บูรณาการเอาจักเทื่อ บ่ให้เลขจักเทื่อลูกหลานก็จักสิเฮ็ดจังได๋แล้ว มาใส่เครื่องไว้แล้ว เอาวัตถุดิบพร้อมแล้ว มื้อนี้ ต้มไก่นอกบ้านมื้อนี้ บ่ได้อยู่ในครัวเก่าแล้ว คอนเทนต์นอกบ้าน ว่าไงซะ ปรุงไปแน่ละเล็กน้อย ใบบักขาม จริงๆอ่ะต้มไก่สมัยโบราณนะบักขามต้องหลายอยู่แล้วใบมันอ่ะ เนี่ยจริงๆนะอันนี้จริงๆนะเนี่ยโบราณจริงๆ ข่าตะไคร้นี่ต้องเต็ม พริกก็บ่ต้องไปตำแหลกเด้อตำเพราะมันแบบ เนี่ยเขาบ่ตำแหลกเลย เนี่ยพริกต้องเป็นก้อนเนี่ยพอได้ยำน้ำ อ่ะตามนั้นมารอเบิ่งอีกรอบนึงครับ โบราณโบราณคือต้มแบบเตาถ่านได้นะเนี่ย โบราณสดๆคลาสสิกสดๆ เราลงไปเลย
แกดังลงไปจะก่อนหนึ่ง
ได้แล้ว เอาลังเลย
มึงไปได้ไก่อยู่ใส่เกษม
นี่แหละสามพี่น้องเนี่ย
อ๋อเจ้า
ว่าที่ไปซื้อหมู
นั่นว่าหมูผี
บ่มีแล้วไก่เลย
ไก่แก่หรือไก่เถ่าไก่เหลียงหรือไก่ขาว
โอ้ยแป๊บเดียวไก่เหลืองไก่เหลือง
ไก่เหลืองไก่เหลือง
ไก่เหลียงก็ว่าเป็นหยัง
โอ้
บ้านนี้ขันตู้เย็นก็ต้องเบิ่งเนาะมื้อนั้นหยุดเอาน้ำใส่เนาะหยุดเบี้ยไว้ขนาดเลย
เดี๋ยว
เอาน้ำใส่อันนี้เนาะมื้อนั้นโอ้ย
อึ้งแต่น้ำบ่
จักสูตร
มึงไปวางไว้เฮ็ดหยังไว้จะเกิดเขาได้ใส่เอือใส่น้ำลงไป
บ่ได้
เอาใส่ไก่ได้พี่น้อง
พอจีล่างนี่ พอจีล่าง
บุ้ย เอเดซิน จัดไปเฮาหลังจากต้มอันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่แต่เกลือ
เดี๋ยวกัน
แล้วก็ชูรส
ดึงใบกะเพรากะเพรานั่นมันจะใส่หมด
เพิ่นว่าแบบโบราณจริงๆเลยนี่ ใส่หยังก็เกลือกับชูรส
งานเกิดสู้รถพ่อ
พอ อันนี้โบราณจริงๆเลยนี่ ว้าวเอาจัดไป
น้ำมันที่ได้ใส่
อ๋อ เอามันเป็นฟองเขาไอ้แล้วตากออกวะ
งาน
อ๋อเห็นในน้ำ
ปล่อยไปเลยน้ำมันขุ่น ขุ่นแล้วมันบ่เป็นตะกิน
อ๋อ
เคป่ะมันบ้านเลย
โอเคมันบานเลยมันบานเลย อันนี้สูตรบานๆนะครับเด้อมันบานดีๆเนี่ย โอ้ แจ๋วมาทานเลย
นี่ในไก่บ้านเฮานะโอ้สุดยอดเลย
เออแต่นี่มันเป็นไก่บ้านเด้อมันเป็นไก่เหลืองบ่
งานไก่พันธุ์
ไก่พันธุ์ไก่มันเป็นไก่พันธุ์เหลืองแต่ว่าผมว่า จริงๆไก่จังสีมันเนื้อมันแน่นกว่า
แม่น
เนื้อมันหลายเนื้อแน่นแต่อรรถรสอีอะก็แบบโบราณ
เนื้อแน่นแน่นอีหลีเออ ไก่บ้านเฮาเลย
ไก่บ้านเฮาเลย
บ้านเฮาเลยแบบว่าขาบ้านๆเลยอะ
เออแม่น
จับอยู่คอกเลย
ซิกเจอร์มันสิต่างกันเนาะ
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด กำลังอายกำลังควนกำลังใส่ไก่ลงไป ก็ถือว่า อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว
ถ้าแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็
โอเค
พอปรุงมาปุ๊บก็เอา ผักหอมเปรย์มาทิ่มใส่แล้วก็อันนี้ใส่กับ
อ๋อ
สดได้แล้ว
โอเค
มาแล้ว
อ่ะโอเคมันจะเดินรอดแต่ว่าก็เรียบร้อยละ
อืม
ก็เรียกว่าไทยเป็นแนวทางเด้อผมเป็นไทยอวดไทยอ่างกะผู้ใดอยากกะหาเฮ็ดกินครับ สูตรบ้านๆบ่มีหยังหลายใส่ข่าตะไคร้พริก บักสำคัญใบบักขาม
งั้น
แต่ว่าถ้าใจดีนะมันบ้านเฮาไก่รักแล้วมันแจ๋ว
สุดยอด
แซ่บอันนี้ต้มบ้านๆนี่ต้มเตาถ่าน นี่ก็เลยแต่ว่าก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วล่ะเดี๋ยวใส่ผักอีกเล็กน้อย ก็คงเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมกินเผื่อเนาะ ก็คือจะปิดคลิปเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเดึกดื่นเที่ยงคืน นี่ก็แล้วละเดี๋ยวมันใส่ผักแป๊บนึง ครับผมก็จะประมาณนี้เนาะในค่ำคืนนี้ ต้มไก่เฮา บ่มีหยังหลาย เทคนิคย่อมๆเบาๆครับมานี่ โอเคครับเดี๋ยวกินเพื่อครับผม